สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเดิมนะครับ เสี่ยหล้ามารวยหรือสำราญธรรมวงศ์นะครับ เป็นนายหน้าประกันชีวิตของ บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ เลขที่ใบอนุญาตนะครับ 6303005558 นะครับ ก็วันนี้มีข่าวดีนะครับ จะมานำเสนอแพ็กเกจ ประกันเงินออมของ Rabbit Life Earn 3/1 นะครับ เป็นยังไงนั้นไปติดตามชมครับ ครับนี่เลยครับ Earn 3/1 นะครับ เป็นประกันเงินออมของบริษัท Rabbit Life นะในเครือ BTS นะครับ Earn 3/1 ฝาก 1 ปีนะครับ คุ้มครอง 3 ปีนะครับ ระหว่างปีกรมธรรม์ได้ผลตอบแทนนะครับ ปีละนะครับ 2.75% นะครับ ครบ 3 ปีจะได้ผลตอบแทนถึง 8.25% นะครับเป็นเกิดในระหว่างปีกรมธรรม์นะครับ คุ้มครองสูงสุดนะครับกรณีเสียชีวิตทุกคุ้มครอง 105%นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับเราฝาก 1 ล้านบาทนะครับจะได้รับ ผลตอบแทนระหว่างปีกรมธรรม์นะครับ ปีละ 2.75 นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ครบ 3 ปีนะครับ ท่านก็จะได้รับผลตอบแทนที่เยอะมากนะครับ ก็ได้ทั้งต้นแล้วก็ได้ทั้งผลตอบแทนนะครับคืนนะครับ เงื่อนไขนะครับการสมัครนะครับ สำหรับคุณสมบัติท่านที่จะฝากนะครับ ก็อายุตั้งแต่ 30 วันจนถึง 80 ปีเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห สูงมากนะครับ อายุ 80 ปีก็ฝากได้นะครับ ท่านที่เกษียณนะครับ มีเงินเก็บเงินออม ไม่รู้จะไปทำอะไรก็เอามาฝากใน เอิร์น3/1 ได้นะครับ แล้วก็ ฝากได้ขั้นต่ำนะครับ 50,000 บาท สูงสุดถึง 20 ล้านนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ เป็นเงินยอดฝากที่ ให้คุ้มค่าให้ผลตอบแทนได้ สุดยอดมากๆนะครับ ก็ขอเชิญถ้าใครมีเงินฝากนะครับ เงินเย็นนะ มีเงินเย็นไม่รู้จะเอาไปทำยังไง ไม่ก่อเกิดประโยชน์นะครับ ก็สามารถเอามาฝากกับ เอิร์น3/1 ได้นะครับ สนใจทักแชทหรือโทรมาก็ได้นะครับ 0910755569 ยินดีให้คำปรึกษาประกันทุกแพ็กเกจนะครับสำหรับวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ